สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะมือกล้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ปล่อยมือมาสวัสดีนำ
สวัสดีกันยามเข้าโค้งพอดีเลย
<laughs> สวัสดีค่ะ
คุณน่ะ รถก็ขับเร็วๆ
ตอนนี้กำลังสิพาไปไสล่ะนี่มือกล้อง
สิพาไปหนองคูซิตี้
จะไปหนองคูซิตี้ ไปบ้านอิหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้องคะ
สิไปเก็บเอาบรรยากาศก่อนงานมื้อหนึ่ง
มาฝากมาตอน
มาฝากมาต้อน FC ทางบ้าน
ค่ะ
หลายคนก็อยากรู้เดะ
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดหยังกันแหน่ เออ อยู่วัดเฮ็ดหยังแหน่จั่งซี้น่ะนะสาวน้ำยืน
จริงๆ ก็อัปเดตความเคลื่อนไหวตลอดโดยทีมงานหลังบ้านอิหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็อยากไปเบิ่งคือกัน
เอ้า หลังบ้านก็หลังบ้าน
หลังบ้านเพิ่นก็ อัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะคะก็เชื่อว่าพี่น้องก็ได้เห็นอยู่ดอก
อืม
แต่ว่าเดี๋ยว สาวน้ำยืนอัปเดตกับมือกล้องอัปเดตมันสิเป็นจั่งใดมาตอนนี้ <laughs> มันก็สิบ่คือเพิ่นเด้เนาะเออก็สิบ่คือเพิ่นเด้
เอา เออ
<laughs> ก็สิแวะไป
มันก็คือบ่คือกันปานใดตั่วเนาะ
จ้า บัดตานี้ก็ขอบคุณมี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นฝากมาทำบุญกับแม่น้อย 2,000 บาทนะคะ แล้วก็มี คุณพ่อเจษดา คุณพ่อเจษดา คุณวิเศษ พ่อฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่สมุทรปราการ นี่เพิ่นก็ฝากมาผูกแขน500
ให้สาวน้ำยืนผูกแทนว่าซั่นเถาะ
แม่นค่ะ
โอ้
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าถ้าได้คุยกับอีหล่าถ้าเป็นไปได้ อันให้อีหล่าอวยพรใส่กล่องให้จักบาทนี่เด้อสิรับเอาอยู่ทั้งพุ่นว่าซั่นแหม
เอาก็ มันสิมีเวลาอันนั้นอยู่คนหลายเนาะ
ก็จังว่าอีสิ มีเวลาบ่น้อสิลองเบิ่งเด้อก็เลยว่าถ้าได้จั่งใดก็จั่งว่ากัน เพราะว่าก็สิคนก็สิสวนเสียนสวนเสียนเนาะเออแต่จั่งใดก็สิหาเวลาให้ลูกสาวเว้าให้มื้อหลังก็ได้เนาะ
แม่น แม่นๆๆ
แบบนั้น แบบบ่แม่นมื้ออื่นน่ะนะค่ะ
อืม
อาจจะเป็นมื้อว่างๆจั่งให้ลูกสาวอวยพรไปให้ก็ได้
คุณพ่อเจษฎานอกจาก
แม่น
ฝากมาผูกแขนอีหล่ามื้ออื่น
จ้าแม่น
500 บาทบ่
แม่น
แล้วก็ยังมีพิเศษกว่านั้นอีกเด้อพี่น้อง
จ้า ค่ะ นี่ มี ให้ซื้อขนม
นี่นะพิเศษ
แม่น
กระดาษนี่นะ
บ่แม่น <laughs> ขนม ขนม
เอา
ซื้อขนมไปแจกพี่น้องเฮาผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กเด็กน้อย
คิดว่า โอ้
เป็นเงิน 2,000 บาทสาวน้ำยืนไปสั่งแล้วนี่เป็นเงิน
ป๊าด
2,000 บาท เนี่ยไปสั่งขนมชิ้นละ5 บาทแม่เป็นซอฟต์เค้ก
เป็นซอฟต์เค้กเป็นขนมปังเออ
เป็นขนมปุยฝ้าย มีขนมปังไส้ลูกเกดไส้หมูหยอง ไส้พริกเผาไส้สังขยา
เอ้า มื้ออื่นวันมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่มันจะเป็นช่วงวันเด็ก
มื้อนี้ก็วันเด็กนี่
เป็นหยังคือแซวไปแจกผู้เฒ่าบัดตานี้
<laughs> วันเสาร์ที่ วันเสาร์ก็แจกผู้เฒ่าผู้แก่เด็กน้อย
โอ้
ร่วมกัน <laughs> ร่วมกันสั่งให้แล้วเด้อค่ะนี่2,000 บาทสั่งแล้วนะคะมูลค่า
นี่นะพิเศษนะ
2,000 บาทเนี่ย
คิดว่ากระดาษนี้พิเศษ
นะคะ บ่แล้วพิเศษอีหลีค่ะถ้าเฮ็ดเสียนี่สิบ่ได้ขนมค่ะโอ้ไปสั่งแล้วนะคะ ไปสั่งมาแล้วอัน พอดีว่าสิถ่ายคลิปอยู่ดอกเพิ่นค่ะนี่
อืม
ฟ้าว
ฟ้าว
<laughs> ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป
แต่ว่า
มาถ่ายในรถเอา
เฮามีขนมแล้วเด้
มีขนมแล้ว
จักก้อนสาวน้ำยืน
400ก็
400ก้อน
400 ชิ้น
ขนมปังขนมซอฟต์เค้ก กินแล้วมันก็สิติดคอได้สาวน้ำยืน
400 ชิ้น
มีคนอยากทำบุญเป็นน้ำเปล่าขวดน้อยๆอยู่
<laughs> โอ้ยไอ้มือกล้องออกเองนั่นเนาะ
<laughs> บ่นะ
อุ้ยแต่ว่าเว้าอีหลีเด้มื้อนั้นงานบุญกฐิน
เออ เออ
งานบุญกฐินน้ำแจกเบิดเร็วแฮงมันฮ้อน
แม่นบ่
มันฮ้อนมือยกช่อฟ้าน่ะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิฮ้อนเด้นี่
มือน้ำเบิดเร็วแฮงพากันย่างหาน้ำน้ำบ่พออีหลีพี่น้องมือบุญกฐิน
แม่นแม่น โอ
แม่นๆพี่น้องแนะนำเด้อค่ะผู้ใดจะไปตั้งโรงทานแนะนำน้ำนะคะขวดเล็กๆนะนะคะ
้ อืม หรือใครที่อยากจะร่วมทำบุญเออ
จริงๆเยอะ เยอะอยู่นะมื้อนั้นแต่มันฮ้อนแฮงอีหลีมื้อบุญกฐินน่ะมื้อนั้นมือกลองบ่ได้ไปสาวน้ำยืนไปมื้อนั้น
แม่น อืม
น้ำบ่พออีหลีพี่น้องคือโรงทานเนี่ยตั้งไว้เบิดหมดแล้วหมดแล้วเปิดถังขึ้นมาหมดแล้วหมดแล้วน้ำบ่พอพี่น้อง
อืม หรือใครอยากจะเฮ็ดบุญสาวน้ำยืน
ผ้าป่านี่ก็คือกัน มื้ออื่นเด้อค่ะพี่น้อง
อันบริจาคน้ำนี่มันสดชื่น สดชื่นร่มเย็นไหลลื่นเด้
แม่นอยู่แต่ว่าถ้าผู้ใดจะสะดวกไปตั้งโรงทานเองก็ขอแนะนำให้มีน้ำนำเด้อค่ะพี่น้องเป็นตายกแพ็กน้ำไปนำอยู่เฮาก็ได้
แม่น อืม แม่นแม่น
เพราะว่า
เอาผู้ใดอยากเฮ็ดบุญเด้อขนมได้แล้ว
จ้ะ จ้ะ
เอาเป็นน้ำขวดน้อยๆน่ะนะสาวน้ำยืนเนาะ
จ้ะ กับ ก็จะเอาไปเองก็ได้นะคะพี่น้องคือส่งข่าวเนาะ
อืม
ว่าโรงทานเพิ่นจะมีตั้งโรงทานกับพี่น้องเพราะว่าก็น่าจะมีคือกันกับบุญกฐิน
แม่น
บุญกฐินมีตั้งโรงทานโอ้กับข้าวกับน้ำหลายแฮงแต่หาน้ำกินบ่ค่อยมี <laughs> มื้องานบุญกฐินอีหลีพี่น้องมันบ่พออีหลีค่ะเพราะทุกคนฮ้อน พากันฮ้อนเหงื่อแตกไม่น้อยนี่เหงื่ออาบว่าแม่นน้ำนะคะมื้อนั้นฮ้อนแฮงเพิ่นยกช่อฟ้าเด้มื้อนั้นเนาะ เพิ่นยกช่อฟ้าเพราะฉะนั้น วันบุญผ้าป่านี่สาวน้ำเย็นว่า น้ำนี่ต้องหลายเป็นพิเศษเพราะว่าหน้าฮ้อนนำเนาะจ้ะผู้ใดจะไปตั้งโรงทานเด้อพี่น้องเด้อฝากพิจารณามีน้ำมานำ
อืม
นะคะ นะคะ
เอาจั่งใดก็ต้องขอบคุณ คุณพ่อ
เจษฎานะคะ
คุณพ่อเจษฎาเนาะ
จ้า
เนี่ยขนาดโตบ่ได้มาเด้
จ้า ค่ะ
แต่ว่าใจเนี่ยเป็นบุญแฮง
ค่ะ
นะครับ
เพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวงานขึ้นบ้านใหม่อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็อาจจะอีกรอบจัง
บ่ได้มาอีกรอบ
อาจจะได้มาหรือบ่ได้มาหมายความว่าก็จะร่วมทำบุญอีกรอบอย่างจังซี่นะ
เออ
นะคะ ก็มี แล้วก็มีมาลัยให้อีหล่าเนาะ จากคุณแม่เอฟซี เอฟซีอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
อือฮึ
บ่ประสงค์ออกนามนะคะ อีก 1,000 บาทนะคะ เพิ่นฝากมาให้อีหล่า ถ้าเป็นไปได้ลางเทื่อสาวน้ำยืนอาจจะเอาผูกแขนเลยมื้ออื่นนะคะ อาจจะเป็นในส่วนนั้นเนาะ เพราะว่าเพิ่นโอนมาให้แล้วนะคะ เพิ่นโอนติดต่อมาทางสาวน้ำยืนก็เอายินดีนำส่งให้เด้อค่ะ
เฮาก็เฮ็ดเป็นมาลัยแขนก็ได้
ขออนุโมทนาบุญนำสู่ผู้สู่คนนะคะ ผู้ที่ผ่านมาทางสาวน้ำยืนนี่เนาะ จริงๆก็พยายามบอกเพิ่นว่าโอนไปที่พ่อเอกเลยแม่หน่อยเลย แต่โดยคำว่าลางเทื่อเพิ่นทักไปแล้วพ่อเอกบ่ทันอ่านจักเทื่อ เพิ่นก็เลยบ่มั่นใจ เพิ่นก็เลยว่าขอฝากกับสาวน้ำยืนซะ อย่างน้อยๆก็ได้เห็นเฮาเว้าออกคลิปจังซี่นะ
พี่ว่าจังซี่เด้สาวน้ำยืน
ค่ะ
คืออันพ่อๆแม่ๆน่ะก็อยากให้เจ้าได้คลิปบัดนี้
ผู้ลางคน นี่ขอบคุณคุณสมจิต ขอบคุณคุณสมจิตเป็นพิเศษเลย นี่ มักหลายมือกล้องสาวน้ำยืนเนี่ย ยังย้ำอยู่เด้ ว่าให้มือกล้องไปแจก
อ๋อ
แต่ว่าจะเป็นการรบกวนมือกล้อง
บ่ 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 คันให้มือกล้องแจกก็สิแจกแต่ผู้สาวซะแล้ว <laughs> จะถืกใจ
เพิ่นบอกให้ผู้เฒ่านำแน่ล่ะว่าซั่น
จะสิถืกใจคนให้
แต่ว่าสิรบกวนมือกล้องอยู่บ่ฮือเพิ่นว่า ก็เลยว่าบ่จ้า จังใดก็ไปอยู่แล้ว
แสดงว่ามื้อนั้นไอ้สาวเก็บ สาวรับฝากรถก็สิมักขนาดนี้เนาะคลิปนั้น
เสื้อขาวๆนั่นบอกเพิ่นว่า ถามอยู่
ก็สิมัก
เห็นแล้วบ่สาวรับฝากรถสีเมืองใหม่ ก็เลยว่า เพิ่นว่าเสื้อขาวๆนั่นบอก
กูอีก
โอ้ย จะเป็นการหลาย
ครับ
เพิ่นซื้อบัตรผ่านประตูเนาะ บัตร 120 บาท จำนวน 10 ใบ
บัตรหน้างานเนาะ 10 ใบ
ให้มือกล้องไปแจก
เอาล่ะ บัดนี้ได้กิจกรรมนี่ละ พี่น้องเฮา พ่อแม่เฮา
จ้า
ที่ผ่านสาวน้ำยืนมาเนี่ย ก็คืออยากได้ให้สาวน้ำยืนมีกิจกรรมถ่ายคลิป เข้าใจอยู่ ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆ
ยังรับอีกบักหลายหนึ่งเลย
คือจั่งเฮาแจกหยังจั่งซี้ เพิ่นก็อยากร่วมแจกนำ เพราะว่าอยากเห็นสาวน้ำยืนถ่ายคลิป บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง เข้าใจอยู่ค่ะ ขอบคุณหลายๆ แล้วก็เป็นเอฟซีอีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่แล้ว
เข้าใจเด้
นะคะ
สาวน้ำยืน
จ้า
เวลาออกไปถ่ายคลิป ตอนตามอีหล่าไปถ่ายคลิปเนาะ
ค่ะ
ก็มีพ่อๆแม่ๆมาทัก
ค่ะ
มักว่า เออ มักคลิปแบบว่าเห็นคนด้อยโอกาส คนเฒ่าคนแก่
แม่น
ที่ลางเทื่อมือกล้องไปจั่งใดล่ะ ไปเว้านำ ไปเว้านำ แล้วก็
ไปถามไถ่
หยิบยื่นน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้จังซี้ เขามักแนวนี้เด้สาวน้ำยืน
เพิ่นก็เลยบอกว่าสนับสนุนการเฮ็ดคลิปแบบนี้ เป็นคลิปเพื่อพี่น้องเฮาจังซี้นะ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ อนุโมทนาบุญนำเบิดสู่อย่าง ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ ฮักแพงไปดนๆแบบนี้นะคะ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะ รวยอยู่แล้วก็ให้รวยตื่ม
แม่น
เป็นจังซั่นนะคะ เอาล่ะพี่น้อง นี่คือคลิปนี้นี่ว่ามีขนมแล้วเด้อค่ะนี่ 400 ชิ้นนะคะ
ขาดกาแฟ ขาดโอวัลติน
<laughs>
และขาดน้ำ
อย่าว่าติล่ะเนาะ เดี๋ยวสิมีสปอนเซอร์มาอีกเด้นี่เนาะ
สิมีอยู่บ่
เดี๋ยวจะมีผู้สนับสนุนมาอีกเด้นี่เนาะ
คุณแม่ทั้งสารคามเป็นจังได๋
กิจกรรมวันเด็กและวันผู้เฒ่า <laughs> กิจกรรมวันเด็กและวันผู้เฒ่าเด้อ มื้ออื่น มื้อฮือเนาะ มื้ออื่นตั๊วเนาะ มื้ออื่น มื้ออื่น
เห็นเด็กแจกเด็กเนาะ
เห็นเด็กแจกเด็ก เห็นผู้เฒ่าแจกผู้เฒ่า
เห็นผู้สาวสิถ่ายคลิปให้พ่อสมจิตเบิ่ง
<laughs> เห็นผู้เฒ่าถ่ายคลิป <laughs> ถ่ายคลิปให้คุณสมจิตเบิ่ง ลาวเป็นน้องตั๊ว
บ่
ลาวอายุน้อยกว่า
คุณสมจิต ถามลาวแล้ว ถูกแล้ว เอิ้นคุณสมจิตเนาะ
เอา แต่ว่ากัน จั่งพ้อกันพี่น้องคะ คลิปต่อๆ ไปเดี๋ยวสิไปพุ้นละ หนองคูซิตี้พุ้นละนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ